Zephys ป่าใน rank Supreme 66 ดาว แล้ววันนี้ผมมีเซตไอเทมที่แบบโคตรสมดุลของเซลฟิสมาแนะนำนะครับ
Wow.
จะเป็นยังไงก็ไปดูในเกมกันดีกว่าครับ โอเคมาก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็อยู่กับผมไฮโซซ้อกกาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเซตไอเทมเนี่ยผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ แล้วก็ใส่เทคข้อความพิมพ์อธิบายไว้ด้วยว่า บิวชิ้นไหนเจอแบบไหนนะครับ ก็ที่บอกว่ามันสมดุลเนี่ยเพราะว่ามัน ใน rank Supreme เนี่ยมันสาเท่าที่เล่นมาเนี่ยสายดาบมันเล่นค่อนข้างยากนะครับ คือบอกว่าไงอ่ะคือเขาไม่ได้เล่นแบบ ที่จะมั่วขนาดนั้นนะซึ่ง การที่เราเล่นสายดาบเนี่ยมันทำให้เราแบบแก้ตรงจุดที่เราเล่นพลาดได้ยากอ่ะมันไม่เหมือนกับสายขวานที่แบบว่า ถึงเราจะเข้าไปพลาดแล้วมันออกมาง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ครับ มันสามารถเล่นได้นานกว่าแล้วพอขึ้นมา rank ใน rank สูงๆหรือว่าดาวสูงๆประมาณนึงเนี่ย คือพวก carry อ่ะเขาค่อนข้างที่จะเป็นงานแล้ว mage เนี่ยค่อนข้างที่จะเดินแบบเกาะ carry เลยแทบจะเดินกรุ๊ป3เลย mage carry roam เนี่ยมันทำให้เราเล่นสายดาบเนี่ยล้วงค่อนข้างยากนะครับ ยากในระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วเขาเล่นค่อนข้างกันเป็นงานด้วย ซึ่งการบิวสายขวานมาสำหรับเซตไอเทมที่ผมขึ้นให้เนี่ยมันจะทำให้เราแบบเล่นง่ายมากๆ แล้ว damage ก็พอแบบ สามารถปิด carry ได้เหมือนกันนะครับ ปิด carry ได้ ดักฆ่า assassin ได้ คือ chill เลย แล้วทำให้เราแบบถึกด้วย นั่นแหละ มาตอนนี้ก็จบฟาร์มมาจบมาแล้วก็รอดักตัวกลางนะว่าจะมีตัวหลุดหรือเปล่า โอ้เขาอยู่ในป้อมไปว่ะ เกมนี้เป็นเกมกด 5 นะครับ เก็บแต้มของโปรยังลีกนะ ผมจะขึ้นเป็นขวานชิ้นกลางมาก่อนนะ อันนี้จะขึ้นไปไฟมังกรนะครับ ถ้าผมได้ขวานชิ้นกลางเสร็จผมจะขึ้นเป็น spear แล้วก็เกราะสะท้อนนะครับ ถ้าป่าของเขาเป็น ป่า damage เวทเนี่ย ผมก็จะขึ้นเป็นเล่นออฟทอยนะ แต่ถ้าป่าเป็นกายตัวกายภาพก็จะขึ้นเป็นเกราะสะท้อนนะครับ วิ่งงัดสวยจัด โดดเทลต่ออุปกรณ์ยกสวยจัด โอเคเทลตายครับวิอะไรของลิงเนี่ย ตีธรรมดาไปครับ โอเควิฟรีมังกรนะเนี่ย วิไฟสวยจัด โอเค แบบนี้เราวน timing แล้วครับ เกมนี้เจอเป็นลิงด้วยนะ ซึ่งลิงเนี่ยบอกเลยว่าสำหรับเซตไอเทมนี้เนี่ยวิอะไรเนี่ย คือสำหรับเซตไอเทมเนี้ยถ้าลิงโผล่ออกมาแล้ว burst เราชุดเดียวเนี่ยเราไม่ตายเนี่ยผมบอกเลยว่า เราสวนลิงหลับได้เลยนะ แล้วเกมนี้ที่มันเล่นได้ง่ายนะเซลฟิสเนี่ยจะเล่นได้ง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้ตัวเขาแบบ mobility เขาค่อนข้างต่ำนะ แล้ว carry เขาเป็นตัวขาตายด้วย แล้วก็ mage เขานะครับ ซึ่งป่ากับ off เนี่ย mobility ก็ไม่ได้สูงเลยเซลฟิตนี่บอกว่าชอบนะครับ เกมแบบนี้ไม่ต้องเหนื่อยเยอะ keyword ของเราในเกมนี้ก็คือเทวนาถครับ อันนี้ผมจะดักเล่น offlane เขานะครับ ไม่อยู่ โอ้โหเขาเล่น safe จัด play safe จัดเลยวะเปิดเลย คุม2 buff เลย โอ้ลิงโผล่บนครับ แบบนี้เราน่าจะคุม2 buff ได้นะ อย่างที่บอกครับเซลฟิตเนี่ยถ้าหยิบมาเจอในเกมที่เป็นแบบตัวช้าๆแบบเนี้ย ตัวมันเล่นค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ ตัวมันเล่นค่อนข้างง่ายเนาะ ไม่โดน แต่ถ้าหยิบมาเจอแบบตัวพวกเร็วๆพลิ้วๆอะไรเงี้ย อย่างฟินิกซ์อย่างเงี้ย โหลำบากจัด carry ที่เป็นฟินิกซ์เนี่ยล้วงโคตรยากผมบอกเลย อุ้ยข้างบนอะไรวะน่ะ จะโถมโหดจัด ด้วยความที่ว่าเกมนี้ carry เราเป็นแวนด้วยแหละ มันต้องต้นเกมมันต้องเอาเยอะหน่อยอ่ะ เพราะว่าถ้าต้นเกมมันเอาเยอะไม่ได้ใน late game มันจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ อย่าน่าจะโดนจับนะ แบบมันมืดเกินนะครับ ถ้าโดนจับแบบว่าเผื่อมีตัวซ้อนนะ เราอย่ามั่วนะ เราเล่นใจเย็นด้วยอะไรเนี่ย เล่นเซลฟิตนี่ต้องเล่นใจเย็นหน่อย เดี๋ยวรู้สึกว่าขี้เกียจที่จะประคองแต้มของเซลฟิตป่ะตอนนี้ โคตรขี้เกียจเลยครับ แต่ก็ยังอยากยืนต่อนะ อยากยืนต่อสักเดือนนึง ก็ไม่รู้ว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสองตัว อีกนิดนึง อีกนิดนึงมาอีกนิดนึงโดดเลย โอเค เสียล้าง แต่ไม่รอดครับ ได้แบนต่อด้วยเนี่ย โอ้โห เมดเดินมาลาด เห็นไหม ขนาดคือบิวขึ้นมาเป็นสายขวานนะ ยัง damage ยังพอปิด carry อ่ะ แล้วคือเราไม่เสียเลือดด้วยนะอุ๊ยอะไรของ mage เนี่ย เฮ้ยจะผลักเขาป้อม แต่ว่าตัวเองไปฝั่งนู้น ไปไหนเนี่ย เรียบร้อย 3 คิวครับ เนี่ยก่อถอนต่อเลย อุ้ยตรงกลางอะไรวะเนี่ย โอ้โห ได้กลางด้วย จะเสียบนว่ะ คุ้มไหมเนี่ย คุ้มอยู่ เราป้อมนอก เราออกได้3ป้อมครับ ปิดเลยหาลิงเลย โหเว็บ เกมนี้นี่ คิดว่าง่ายอยู่นะ สำหรับตัวเรานะ แต่ก็ พอพูดว่าอะไรอะ โดยรวมมันก็ไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวอะ คือตัวเรามันเล่นง่ายไง ส่วนตัวผมอะ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนอะ แรงไทยอะ ถ้าโดนแบบไฟเดียวก็คือแพ้อะ ค่อนข้างรวยนะครับเกมนี้ เลเวล11แล้ว ถ้าเราได้เกาะสะท้อนก่อน8นาทีนี่คือ เกมนี้เราโคตรแข็งเลยนะผมบอกเลย ถ้าลิงมาผมจะโดดนะมุมนี้ ดักบูครับ เรียกเพื่อนมาช่วยนะ รอเติม damage เข้าเลย punish ไปแล้วด้วย punish ไปแล้วด้วยโอ้ใจเย็นครับ โอ้โหข้างบนเราได้ด้วยได้บ้าน โคตร snowball เอาจริงตี dark ได้เนี่ยคุม buff เนี่ย ดักเลสดักเลสดักเลส เลสไม่ขึ้นดิ อะไรวะเนี่ย มาก่อนท้อเรามาแล้วมาก่อน8นาทีจริงว่ะ โคตรแข็งเลยเนี่ยเอาตรงอ่ะ เคลียร์เลยแล้วกัน เดี๋ยวเวลา เอาบูก่อน ไม่ต้องรีบนะตัวเราแบบเล่นไม่ต้องรีบนะ รอเล่นตามเพื่อนน่ะ อย่าไปมั่วทรงอ่ะถ้ามั่วทรงพลาดมาคือ แก้ยากครับตัวมันไม่ใช่แบบพวกนาคอสอ้อยอุ๊ยหุบสวยจัด มุดเลย โอ้หมดไฟว่ะ อันนี้เรารอเทลหรือไม่ก็เมดนะ รอแบบหลุดมามุมเนี้ย โอเมนมาอุ้ยเมด โอ้โหโดดไม่โดนเมดอีกโอ้โหโยนแล้วโอ้โหโยนแล้ว จะโยน ไม่เป็นไรครับเกิดมาแก้ตัวได้ อุ้ยอะไรวะหน้าอะไรวะหน้า โอ้ลิงได้ dark วิ่งงัดสวยจัด โดดเทล อะไรมันตันนักหนาวะเนี่ยโอ๊ยโดนฟิกดูด เฮ้ยนี่ไง โดดต่อ นี่ไงโอ้โหไม่ได้ฆ่าด้วย ไฟสวยจัดครับ บาดัมงัดโคตรสวยนะงัดลิงมาจากมาเมื่อกี้ลิงกำลังจะหนีนะครับ โหเกิดมาแล้วมีไฟเลยว่ะโคตรชอบเลย แล้วก็สำหรับเซเทมนี้เนี่ยคือความสนุกของมันเนี่ยก็คือ เวลา fight เนี่ยมันจะสนุกมากด้วยความที่ว่า damage มี คือมีดาบแดงเนี่ยกับ spear เนี่ยคือมันพอแล้วแหละพอที่จะปิด assassin หรือไม่ก็ carry หรือ mage ได้แล้ว แล้วด้วยความที่ว่ามันมีเกราะสะท้อนหรือไม่ก็ทอยแล้วก็ขวานอีกเนี่ยทำให้เราแบบมีความถึกมีเลือดมีเกราะขึ้นมาอีกเนี่ยมันทำให้เราบวกสนุกมากเลยนะ แล้วตัวเรามัน skill cooldown ค่อนข้างไวด้วย แล้วคือ passive ยิ่งเลือดน้อยยิ่งเฮ้ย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 อะไรเนี่ย หยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอก แล้วคือ passive เราเนี่ยยิ่งเลือดน้อยแบบยิ่งถึกด้วยบอกเลยโคตรมันเกมเนี้ย ดาบแดงให้ไวเลย เดี๋ยวรอชมเลย damage หลังจากผมได้ดาบแดงนะ โคตรมันอะ เซเทมเนี้ย ที่ผมรู้สึกว่าเล่นสนุกด้วยความที่ว่าผมไปดู รายการแข่งของ RPL มาด้วยแหละ มัน นักแข่งเขาเล่นค่อนข้างไม่แทบไม่เจอเลยนะ นักแข่งเล่นสายดาบคือเขาเล่นสายขวานกันหมดเลย ด้วยความที่ว่าสายขวาน อุ้ยอะไรนะ สายขวาน เวลา อ๋อเทลฟิกครับ ลิงนะเนี่ย นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม เกือบตายครับ นี่คือพลังสายขวานนะ โอ้โห ถ้าเป็นฟอสแคปนะ ไม่เป็นไรได้ป้อมล่างครับ คือด้วยความที่ว่ามันพอดาวมันค่อนข้างสูงอ่ะ คนเขาเริ่มเล่นกันค่อนข้างเป็นครับ แล้วการที่เราเล่นสายดาบเนี่ย ผมว่า Impact มันน้อยกว่าสายขวานนะ สายขวานมันดูทำอะไรได้เยอะกว่า จริงอยู่ว่า damage มันอาจจะน้อยกว่าสายดาบก็จริงครับ แต่ว่า Impact บางทีที่เราแบบต้องการเพื่อนเราต้องการในตัวค้ำอะไรเงี้ย ต้องการตัวค้ำบางทีแบบไม่จำเป็นต้องล้วงเกินไปก็ได้อะไรเงี้ย บาง fight เพื่อนไปตัดตัวสำคัญมาให้แล้วแล้วเพื่อนต้องการตัวค้ำอะไรเงี้ย Impact มันจะค่อนข้างเยอะกว่านะครับ อีกอย่างมันสามารถยืนสู้ได้แทบทุกตัวเลยด้วยครับสำหรับสายนี้เนาะ ถ้าอย่างเจอแท้งเยอะๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องออกดาบแดงก็ได้ เราออกมูลามาก็ได้นะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะ รู้สึกว่า Impact มันจะค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ไม่ได้ ไม่อยากเสี่ยง ในนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ จากใจเม็ดส้มนะ คือ ใครจะมีความเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้คุม dark ได้นะเนี่ย โอเคเรามาดาบแดงแล้วครับตอนนี้ damage เราค่อนข้าง full แหละ เทล เย่แล้วก็วูคอง ถ้าหลุดเข้ามาใน position ของเราเนี่ยคือ ล้มแน่ๆ โดนเราชุดเดียวคือร่วงอ่ะ เพราะว่าแก๊กมันเฮ้ยนัดสวยจัด โอ้โห แล้วหุบสวยจัดรอโดดเลยอย่างงี้ นี่ไง นี่ไง แล้วคือแก๊กมันเป็นตัวที่กัน carry ไม่ค่อยเก่งนะ นอกจากจะเจอช็อตเซอร์ไพรส์ที่แบบ ฟิกดูดอะไรเงี้ย แล้วทีมเราไม่มีล้าง แล้ว carry เขาได้ฟรีมากๆอะไรเงี้ย ถึงจะแบบ โหดสำหรับแก๊กนะ13 นาทีว่ะ ดูทรงหน้าต้องวัด dark 15เนี่ย สกอร์ kill ตอนนี้อยู่ที่7 kill ครับกับอีก5 assist อย่าน่าจะโดนดึงนะ แก๊งนี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่50-50นั่นไง โอ้35จะขึ้นนะเว้ย กูบอกเลยว่าแก๊งนี่เป็นตัวที่50-50มากนะถ้าดึงไม่โดนก็คือเป็นตัวที่ไม่เก่งเลย นั่นไงแต่ถ้าดึงโดนก็คือตัวที่เป็นตัวที่โคตรเก่ง อุ๊ยอยากได้เทลอ่ะ อย่ามี flick นะ โอ้โหมันมี flick ไอ้เหี้ยโยน โอ้โหโดนดึงต่อด้วย โอ้ โอ้บังให้ carry หน่อย เอองั้นแหละ อย่าบอกนะ อย่านะ เอ้ย wave หน่อย wave หน่อยเอา wave ก่อน เพื่อนเพื่อน อุ้ยอุ้ยรถถังเอองั้นแหละ สวยสวยสวยมาก เหี้ยเกือบแรงไทยไฟเดียวแล้วไงเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรของลิงเนี่ย ไปไหน นี่ไงล้ม นี่ไง อุ้ยเมดไปแล้วไง อุ้ยอะไรมันขวดแรงยังไงโป๊กสองเหรอ เฮ้ย ในเวลาสวนครับ ในเวลาสวน carry ก่อนเลย carry นะ หรือว่าต้องรอ dark วะผมได้ไหมนะ โหน่าจะ flick นะ อันนี้เราตัด wave กลางเลย จะมีก่อเกิดแล้ววะอีกนิดเดียวนะ แก๊กจะเกิดด้วยเดี๋ยวน่าต้องตี dark นะครับช็อตนี้ เราน่าจะได้ dark นะคิดว่า เพราะแกเขาเพิ่งเกิดแล้วเขาไม่มีปลาด้วย มันก็ตีแรงอยู่นะสายเนี้ย object อะ นี่ต้องให้โอ้โอเคเราได้ก่อน อย่าใจเย็นต้องถอยก่อน เซตใหม่เซตใหม่เลย หาเคียวนะอีก200เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าน่าจะมี flick หรือยังนะ แต่ตอนนี้เป้าหมายเราคือตัวเดียวเลยเทวนานะครับ น่าต้องทำเว็บบนไหม ไม่ดีกว่ามุดเล่นตามเพื่อนไหม เขาน่าอยู่ฝั่งซ้ายครับเอาซ้ายอุ้ยใครโดนเปิดอ่ะ อุ้ยโดนตัน หุบได้ไหมหุบได้ไหมน่ะ อุ้ยหุบได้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 ใคร หุบได้ carry กูโดด carry เลยละกัน เฮ้ยหมดตีอะเนี่ยอุ้ยดึงเข้าหลังไปไหนเนี่ยเรียบร้อยเอ็นครับแบบนี้ เดี๋ยวแค่ mage ตัวเดียวไม่น่ากันได้นะ มุลาไล่ดิไป โอเคจบเกมครับ มีเกิดด้วยไงแทงบานอะไรอย่างงี้ โอเคน่าจบเกมแล้วครับถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะ จะ500 sub แล้วนะครับก็ จะขอบคุณมากเลยนะครับจะกดให้เนาะ โอเคก็ มาดู ดีกว่าว่าใครจะ MVP นะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะ mage นะ mage มัน นี่ไง 67 ดาว ก็ตามสูตรครับ ที่สองนะ ถ้าตัดช็อตโยนช็อตป้อมตรงกลางออกไปอ่ะน่าจะ M อยู่นะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ